หัวหน้าส่วนราชการ ของเทศบาลเมืองพัทลุง ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านประธานคณะกรรมการชุมชน พี่น้องชาวเทศบาลเมืองพัทลุงที่เคารพครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เทศบาลเมืองพัทลุงได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องชาวเทศบาลเมืองพัทลุง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ เทศบาลพบประชาชน เขตหนึ่งก็เรียบร้อยไปแล้วนี่มาเขตสอง ปัจจุบันการดำเนินงานของเทศบาลเมืองพัทลุงโดยเฉพาะกิจกรรมเทศบาลพบประชาชนนั้น เราจะใช้ช่วงเวลาประมาณไม่น้อยกว่า เจ็ดถึงสิบ วัน เพื่อเข้าอยู่ในพื้นที่ในที่เรากำหนด และก่อนที่เราจะเข้ามาปฏิบัติงานก็ให้ส่วนเกี่ยวข้องด้วยกองสวัสดิการ สำรวจจากชุมชนทุกชุมชนว่า พี่น้องในเขตพื้นที่นั้นต้องการอะไรทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ในที่สาธารณะ เพราะข้อมูลทุกอย่างโดยปกติทางเทศบาลเมืองพัทลุงเราก็รับรู้อยู่เป็นบางส่วนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเน้น ในกิจกรรมที่มาเห็นหน้าเห็นตากันด้วยมานั่งพบปะกันด้วย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันด้วยนั้น งานเราจะเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น ด้วยเจตนาของเทศบาลเมืองพัทลุงในปัจจุบันนี้ที่ทำงาน ก้าวแรกที่เข้ามาเทศบาลเมืองพัทลุง ก็เน้นความสวยงามของบ้านเมืองก่อน โดยใช้โครงการบ้านสวยเมืองงามนำล้างกวาดเช็ดตัดดูด ถนนหนทางในที่สาธารณะให้ดูดีขึ้นก่อน และก็พร้อมกับ ในบ้านเรือนของชาวบ้านที่มีปัญหาอะไรต่างๆก็เก็บข้อมูลมาเพื่อปฏิบัติอยู่ตลอด โดยบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ถูกใจบ้างหรือไม่ทันใจบ้าง แต่เชื่อว่า ทำได้หมดในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะบางครั้งบางคราวก็ต้องเข้าใจเทศบาลนิดนึง การที่ไปช่วยในบ้านเรือนที่ไม่ใช่ พื้นที่สาธารณะนั้น ทางเจ้าบ้านต้องทำหนังสือรายละเอียดให้ถูกต้องเพื่อกันความผิดพลาดของผู้ปฏิบัติ เพราะบางครั้งบางคราวเราก็เป็นกันเองแต่พอเกิดเรื่องเกิดราวก็ก็ไม่รู้จะโทษใครแต่สิ่งที่เราอยู่กันด้วยใจเรารักกันแล้ว เราทำอะไรเรารับผิดชอบร่วมกัน แล้วเราก็ไม่ทิ้งกันเราทำกันเป็นแบบพี่น้องและเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยสองปีที่ผ่านมาผมมาทำงานร่วมกับคณะบริหารของกลุ่มก้าวหน้าและสมาชิกสภาเทศบาล ก็ได้สร้างสิ่งดีๆขึ้นมาตามลำดับ โดยเฉพาะ ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงในช่วง สี่แยกช่องโกมาถึงหน้าจวนผู้ว่านั้น พี่น้องชาวเทศบาลก็คงได้เห็นว่า เสาไฟทั้งสองข้างจะหายไป ภายในเดือนมิถุนายนนี้ นั่นคือระบบ underground ซึ่งเป็นระบบสมัยใหม่ ที่ไม่มีเสาไฟสายไฟสายสื่อสารและโรงเรียน เป็นโชคดีของเทศบาลเมืองพัทลุงด้วยที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาให้งบมาทำ หนึ่ง underground หนึ่งท้องถิ่น เกือบ สุดท้ายแล้วเหลือเฉพาะ เทศบาลเมืองกับเทศบาลสตูลตอนนั้น และในเฟสที่สองก็ได้สำรวจแล้วในช่วงของตั้งแต่หน้าจุดผู้ว่า มาถึง สามแยกไฟแดงกรุงไทยตรงนั้น งบประมาณก้อนใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเราไม่มีความพยายามในขวนขวายเข้ามาปัญญาเราใช้ภาษีพี่น้องประชาชนก็คงจะทำไม่ได้ แต่ช่วงที่สองก็สำรวจและขอความอนุเคราะห์เข้าไปแล้วว่าจะได้ไม่ได้ก็ดูลำดับต่อไป และสิ่งที่ดีขึ้นกว่านั้น เราก็ได้สร้างอาคารดับเพลิงหลังใหม่ ตรงข้ามวิทยาลัยสาพัฒน์ช่าง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอีกจุดหนึ่งที่ชาวเทศบาลเราภาคภูมิใจ เพราะว่าในจุดเดิมที่อยู่ใกล้ในพื้นที่เทศบาลอาคารเทศบาลนั้น มันติดขัดและไม่คล่องตัวเพราะมีโรงเรียนเยอะแยะ ถ้าเกิดเหตุเร่งด่วนขึ้นมามันก็ลำบาก แต่พอเรามาอยู่ที่สวนคูหาหน้าสารพัดช่างตรงนั้นก็เป็นที่ที่เหมาะสมเป็นทางสามแยกสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างคล่องตัว และก็ได้สร้างอาคารดับเพลิงอาคารที่สองไว้ที่ พื้นที่ลำปำอีกหลังหนึ่งเป็นสถานีย่อย มีเจ้าหน้าที่ประจำครบชุด และก็ได้จัดซื้อรถน้ำและรถดับเพลิงเรียบร้อยแล้วแต่ของยังมาไม่ถึงแต่อาคารเราก็เสร็จแล้วตอนนี้พนักงานเราก็เข้าไปทำงานแล้ว และสิ่งสิ่งที่มองเห็นได้ชัดที่หน้าอาคารอิราวดี ซึ่งได้รับความสนับสนุนจากจังหวัดและโดยโยธาจังหวัดใช้เงินเศรษฐกิจฐานรากปรับปรุงพื้นที่ใหม่ทั้งหมด ตรงนั้นก็ใช้งบไปประมาณยี่สิบล้านบาท ตรงนั้นก็เกือบจะเสร็จแล้ว และที่กำลังจะตามมาในเกาะลอยของลำปำตรงนั้นก็ใช้งบส่วนกลางโดยร่วมกับจังหวัดและโยธาจังหวัด ประมาณเกือบร้อยล้านบาท พัฒนาเกาะลอยทั้งเกาะให้สวยงาม เพื่อให้เป็นที่ท่องเที่ยวของชาวจังหวัดพัทลุงและต่างจังหวัด และเชื่อว่าก็เสร็จถ้าตามโครงการก็ประมาณ เดือนพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ด หลายๆอย่างสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในเทศบาลเมืองพัทลุงก็ได้รับความร่วมมือจากภาคราชการภาคเอกชนและพี่น้องชาวชุมชนของเราที่เข้าใจ ไม่ขัดขวางการทำงานที่ถูกต้อง และเชื่อว่าสิ่งแปลกใหม่ในเทศบาลเมืองพัทลุงยังมีอีกเรื่อยๆและจะดีขึ้นเรื่อยๆท่านอาจโดยเฉพาะท่านประธานและกรรมการชุมชนอาจจะน้อยใจ ตัวกับผมบ้าง ที่ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตาเท่าไหร่ แต่ด้วยความเป็นจริงทีมบริหารทุกคนท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกคนก็ลงพื้นที่อยู่ตลอด ตัวกับผมเองมีหน้าที่ ไปดึงไปหาส่วนประกอบนอกเหนือหน้าที่ที่ในพื้นที่เราจับดับได้ ไปหาเงินหาทองที่มาพัฒนาในเขตเทศบาลให้มันดูดีขึ้น และตอนนี้เราก็กำลังเดิน เรื่องใหญ่อีกจุดหนึ่ง คือการทำผังเมืองรวมของอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ร่วมกับท้องถิ่นต่างๆแต่เรื่องตรงนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญและกำลังดำเนินการอยู่ ความหวังของคนพัทลุงและชาวเทศบาลคือ ที่ทำการเรือนจำเก่าซึ่งตอนนี้เข้าไปสร้างที่ใหม่ที่พรุหมูแล้วนั้น ในเนื้อที่จำนวน สี่สิบสี่ ไร่ และอยู่ติดกับสวนสาธารณะเทศบาลเมืองพัทลุงซึ่งมีอยู่จำนวน หก ไร่ ถ้าเราสามารถบังคับให้เป็นลานบ้านลานเมืองได้โดยใช้ผังเมืองเป็นตัวขีดนั้น ชาวเทศบาลเมืองพัทลุงจะไม่เห็นการจัดงานบนท้องถนนอีกต่อไป เรามีลานบ้านเมืองใหญ่เนื้อที่เกือบห้าสิบไร่ เพื่อบริการ ชาวเทศบาลและชาวจังหวัดพัทลุงอย่างเต็มที่ ไม่ต้องเกะกะใครทำกิจกรรมกันทุกวันก็ยังได้เลยในตรงนั้น วันนี้เรามา ทำกิจกรรมที่ศูนย์กีฬาของเทศบาลเมืองพัทลุง พี่น้องคงจะเห็นเวทีมวย เราก็มีเจ้าหน้าที่มีผู้รับรู้ในกีฬามวยไทยมาคอยฝึกสอน ลูก ชาวบ้านทั่วไปหรือว่าเด็กนักเรียนของเรา ก็ให้ปกติอยู่ ว่าเขาจะรักกีฬามวยไทยหรือไม่ และก็เมื่อวันพุธ ทางสโมสรโปลิศเทโร ก็มาทำข้อตกลงกับเทศบาลเมืองพัทลุง ในการพัฒนานักบอล สิบปีสิบสองปีเริ่มตั้งแต่เด็กๆให้เป็นเรื่องเป็นราว และเป็นสโมสรแรกที่มาทำข้อตกลงกับ ท้องถิ่น ในภาคใต้เราเทศบาลเมืองพัทลุงเป็นเทศบาลแรกที่กล้า ดึงสโมสรใหญ่เพื่อมาสอนเด็กเรา เพื่อต่อไปในอนาคตอาจจะเป็นนักบอลอาชีพก็ได้ตรงนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิด ถ้าเราร่วมคิดร่วมทำแนะนำกันได้ ผมเป็นคนที่ง่ายๆมีอะไรก็พูดกันได้ทันทีไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก อยากทำงานให้ดี และยึดถือความถูกต้องมาก่อน ผมไม่ยึดถือความถูกใจ ถ้าพูดถึงความถูกต้องเราจะช่วยกันทำแต่ด้วยความถูกใจอาจจะขัดใจบ้างแต่ก็ต้องดูตามเหตุผลก่อน ตรงนี้วันนี้ถือว่าเวลาเหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม เทศบาลพบประชาชนครั้งที่สองณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ